ทุกคนก็น่าจะทราบกันดี Ghost of Tsushima คือเกมแนวแอคชั่นผจญภัย ที่จะให้พวกเราสวมบทบาทเป็นจินซาไค อดีตซามูไรผู้ละทิ้งวิถีเดิมที่เขาเคยเชื่อมั่น เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่เขาเคยต่อต้าน เพื่อปลดแอกบ้านเกิดของตัวเองจากการรุกรานของชาวมองโก และด้วยความที่เกมนี้ก็เพิ่งได้รับการ port มาลง PC อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาภายในวันนี้ผม VERSE CODE จึงอยากจะพาทุกคนไปย้อนดูเหล่าบรรดาความลับและ Easter egg ที่ถูกซ่อนเอาไว้ภายในเกมนี้กันดีกว่า ว่ามันจะมีกิมมิคหรือระบบอะไรกันบ้าง ที่ทางทีมงานได้แอบใส่เข้ามาภายในเกมแต่ไม่ได้บอกพวกเรา เรื่องแรกก็คงจะเป็นกิมมิคเกี่ยวกับเรื่องพี่หลงแห่งเกาะซึชิมะ คือด้วยความที่เกมนี้มันมีซับไทยอะนะ ระบบมันก็เลยจะแกมบังคับให้ผู้เล่นอย่างเรา เลือกเล่นแบบซับไทยเสียงญี่ปุ่นเป็นเรื่องธรรมดา โดยสำหรับแฟนอนิเมะโดยเฉพาะเรื่อง One Piece ในวินาทีที่จินซาไคได้เอ่ยประโยคแรกของเขาขึ้นมาภายในเกม แฟนๆ One Piece หลายๆคนก็น่าจะมีการเอ๊ะขึ้นมากันไม่น้อยอ่ะเนอะว่าทำไมเสียงของจินซาไคมันช่างเป็นเสียงที่ดูคุ้นหูคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูกซึ่งความคุ้นเคยในส่วนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากผู้ให้เสียงพากย์ตัวละครจินซาไคในเวอร์ชันญี่ปุ่น ก็คือคุณนากาอิคาซึยะ นักพากย์ผู้ที่มีชื่อเสียงมาอย่างมากจากการพากย์ตัวละครที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นอ่านแผนที่อย่างโรโรโนอาโซโลจากเรื่องวันพีซมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่เมื่อคุณนากาอิคาซึยะมาพากย์เสียงเป็นตัวละครจินซาไค ตัวเอกจากเกมที่มีการใช้ธีมหลักอยู่ในยุคของซามูไร เมื่อนำบริบทส่วนนี้ไปผนวกเข้ากับเสียงพากย์ของคุณนากาอิคาซึยะ มันก็อาจจะทำให้แฟนๆอยู่ไม่น้อยเลยนะที่เมื่อหลับตาเล่นเนี่ยก็อาจจะนึกว่าเรากำลังสวมบทเป็นโซโลอยู่ ก็พี่แกเล่นใช้เสียงพากย์คนเดียวกันแถมยังเป็นตัวละครที่ใช้ดาบอีก ไหนจะเรื่องที่จินซาไคก็มีเพื่อนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มหมวกฟางอย่างริวโซ จุดร่วมที่เหมือนกันซะขนาดนี้มันจึงเป็นเรื่องยากไปอย่างมากเลยนะที่จะไม่ให้แฟนๆอดนึกไปว่าตัวละครที่เราเล่นอยู่มันเป็นโซโลไม่ใช่จินซาไค โดยนอกจากจินแล้วตัวละครอื่นๆภายในเกมไม่ว่าจะเป็นท่านชิมุระ ทาการวมถึงอาจารย์อิชิกาวะก็คือตัวอย่างของตัวละครที่ก็ได้นักพากย์จากเรื่อง One Piece กันมาทั้งนั้น คือถ้าแฟน One Piece มาเล่นเกมนี้ก็ต้องมีความรู้สึกคุ้นหูกันบ้างแหละ
我は酒井仁、地頭である志村殿の甥だ。おいカイドウ、そいつはうちの船長だ。
Easter egg จากเกมก่อนๆด้วยความที่ Ghost of Tsushima ก็เป็นเกมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาภายใต้ความดูแลของทีม Sucker Punch Production ที่มีผลงานเด่นๆของพวกเขาเลยก็คือ Sly Cooper เกมแนวแอคชั่นผจญภัยลอบเร้นในธีมของจอมโจรคุณธรรม กับเกมในแฟรนไชส์ของ infamous เกมแนวผจญภัยโลกเปิดที่จะให้พวกเราสวมบทบาทเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับพลังเหนือมนุษย์ มันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ทางทีมงานก็จะได้มีการแอบใส่ Easter egg จากเกมเก่าๆของพวกเขาเข้ามาในผลงานล่าสุดชิ้นนี้ โดย Easter egg อย่างแรกก็คือชุดเกราะและ Achievement ที่เป็นการ reference ไปถึงเกมอย่าง Sly Cooper ที่นับเป็น Achievement ที่จะสามารถปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเรานำเอาชิ้นส่วนของเกราะและก็ไอเทมต่างๆ มารวมกัน ให้ตรงตามเงื่อนไขที่เกมได้กำหนดเอาไว้ เพียงเท่านี้นอกจากจะได้รับรางวัลความสำเร็จมาเป็นที่เรียบร้อย ผู้เล่นเองก็จะได้รับชุดเกราะของ The Cooper Clan มาใช้แบบครบเซตอีกด้วย โดยความยากในการตามหาชุดเกราะนี้ก็คือการที่มันไม่ได้เป็นชุดเกราะที่มาเป็นเซตเดียวกัน ผู้เล่นจะต้องไปตามหาชิ้นส่วนของมันที่กระจายกระจายอยู่ทั่วทั้ง map แล้วก็ต้องนำมาย้อมสีให้มันเข้ากับธีมของ Sly Cooper ส่วน Easter egg จากเกม infamous ก็จะเป็นผ้าคาดหัวที่มีชื่อว่า Band of the Second Son ที่จากทั้งชื่อและก็สีของไอเทมมันก็ชัดเจนเลยว่าไอเทมชิ้นนี้มันคือการ reference ไปถึงตัวเอกของเกม Infamous Second Son อย่างแน่นอน โอริงามิ Exclusive คือด้วยความที่ในช่วงก่อน นอกจากการที่ Ghost of Tsushima จะเป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาภายใต้ความดูแลของทีม Sucker Punch ก่อนหน้านั้นนะครับ เกมนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในเรือธงของทาง PlayStation ในฐานะเกม Exclusive ประจำเจน ภายใน Ghost of Tsushima จึงมี Easter egg จากเกมอื่นของทาง PlayStation อยู่ด้วยเช่นกัน โดย Easter egg เหล่านี้ก็สามารถพบได้หลังจากในช่วงจบเกม ภายในกระท่อมของจินมันก็จะมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะ มันก็จะมีพวกโอริงามิ หรือพวกกระดาษที่ถูกพับเป็นรูปร่างต่างๆ นานาตามวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ซึ่งรูปร่างของกระดาษแต่ละแผ่นที่มันได้ถูกพับออกมา มันก็ช่างเป็นกิมมิคที่ดูละม้ายคล้ายคลึงกับคอนเซปต์ของหลายๆเกม ที่อยู่ภายในเครือของ PlayStation ไปอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขวานของ Kratos จาก God of War หุ่นยนต์ยีราฟจาก Horizon Zero Dawn ยักษ์จาก Shadow of the Colossus มอเตอร์ไซค์จาก Days Gone หน้าของตัวเอกจากเกม Ratchet and Clank กีตาร์ของเอลลี่จาก The Last of Us Part 2 รถสีแดงจาก Gran Turismo หรือโลโก้ของ Kojima Production จาก Death Stranding เป็นต้น ก็นับเป็นกิมมิคเล็กน้อยๆที่ถูกใส่เข้ามาในฐานะของเกมที่อยู่ภายในเครือของ PlayStation นะเนอะ จุ๋มเหม่งของทุกคน หนึ่งในศัตรูที่ผมรู้สึกว่าน่ารำคาญมากที่สุดภายในเกมนี้ มันก็ไม่ใช่ทั้งพวกทหารมองโก หรือบอสตามตำนานต่างๆที่พวกเราต้องไปเผชิญหน้าด้วย แต่มันคือเหล่าบรรดาเจ้าน้องหมามองโกสีดำนี่แหละ ถึงพวกน้องๆเขาอาจจะไม่ใช่ศัตรูที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับพวกเราได้เยอะ แต่ก็นับเป็นศัตรูที่สามารถขัดคอมโบผู้เล่นได้อยู่บ่อยๆ ซึ่งอันที่จริงแล้วภายในเกมมันก็จะมีไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้เล่นอย่างพวกเรา ไปลูบหัวน้องหมามองโกได้เหมือนกับลูบจิ้งจอกหรือลูบแมว เพียงแค่ด้วยความที่น้องหมาพวกนี้ก็ได้รับการฝึกฝนมาให้เป็นนักสู้ มันจึงทำให้เมื่อเราไปลูบหัวน้องๆแล้วน้องๆเขาชอบเรา พวกน้องหมาเหล่านี้ก็จะมองว่าเราเป็นพวกเดียวกับพวกเขา ทำให้เมื่อเกิดการเผชิญหน้ากับศัตรู น้องหมาเหล่านี้พวกเขาก็จะช่วยเราในการต่อสู้แทนที่จะมากัดขัด combo เราน่าเสียดายนะครับที่ไอเทมชิ้นนี้พวกเราจะสามารถปลดล็อกมาใช้ได้ เพียงแค่เฉพาะในโหมด New Game Plus เท่านั้น หรือก็คือจำเป็นต้องเล่นเกมจบไปแล้วรอบนึง พวกเราถึงจะสามารถดึงน้องจุ๊บเหม่งมองโกมากลายเป็นพวกได้ วิถีของนักรบ ตลอดทั้งเกม Ghost of Tsushima ก็มักจะหยิบยื่นโอกาสให้ผู้เล่น สามารถเลือกได้อย่างอิสระเลยนะว่าจะเผชิญหน้ากับศัตรูโดยใช้วิธีการแบบใด จะเผชิญหน้าอย่างมีเกียรติเยี่ยงซามูไร หรือจะเน้นลอบเร้นแทงข้างหลังเหมือนกับนักรบปีศาจซึ่งอันที่จริงไม่ว่าจะเลือกเล่นแบบใดมันก็ไม่ผิดนะ ถ้าเกิด quest มันไม่ได้บังคับมา การจะเลือกเล่นแบบซามูไรหรือแบบนักรบปีศาจมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับตอนจบของเกมอยู่ดี เพียงแค่ถ้าเกิดเราสังเกตกันนิดนึง มันจะมีกิมมิคอยู่หนึ่งอย่างครับที่ทางทีมงานเขาได้แอบใส่เข้ามาแบบลับๆ เพื่อสร้างความแตกต่างระหว่างทางเลือกทั้งสองแบบคือหากเราเลือกเผชิญหน้ากับศัตรูด้วยวิถีของซามูไร ไม่มีการลอบเร้น ไม่มีการใช้อุบาย ถ้าเกิดในตอนนั้นสภาพอากาศมันแจ่มใสอยู่ ต่อให้เราเดินหน้าทะลวงฟันจนค่ายของศัตรูแตกไปที่เรียบร้อย สภาพอากาศบริเวณโดยรอบมันก็จะมีความสดใส ปลอดโปร่ง ไร้เมฆ ไม่มีความครึ้มแต่หากเราเลือกใช้วิธีการแบบนักรบปีศาจด้วยการใช้อุบายและแทงข้างหลังศัตรู ในช่วงแรกสภาพอากาศมันก็อาจจะยังคงแจ่มใสอยู่ แต่เมื่อเราสังหารศัตรูมากขึ้นเท่าไหร่ สภาพอากาศโดยรอบมันก็จะค่อยๆเริ่มแปรปรวน แล้วก็ดูมีความมาคูมากขึ้น เป็นกิมมิคเล็กที่ทางทีมงานได้แอบใส่เข้ามา เพื่อให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างวิถีของซามูไรและนักรบปีศาจว่ามันจะส่งผลอะไรกันบ้างกับสภาพจิตใจของจินผ่านสภาพแวดล้อมโดยรอบนี่แหละ ที่การเลือกใช้วิธีแบบซามูไรมันก็มักจะมีความสดใสมากกว่าการเดินบนเส้นทางของนักรบปีศาจ ซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่น ระบบหนึ่งอย่างที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำอะไร นั่นก็น่าจะเป็นระบบการโค้งคำนับภายในเกม ซึ่งเป็นระบบที่มันอาจจะดูไม่ได้มีความสำคัญต่อเกมเพียงแต่อย่างใดทว่าก็อย่างที่หลายคนน่าจะทราบกัน ภาพลักษณ์หนึ่งอย่างของคนญี่ปุ่น นั่นก็คือเป็นคนที่มีความสุภาพและอ่อนน้อม ดังนั้นภายในเกมถ้าเกิดเราไปโค้งคำนับใส่ NPC ที่ถูกคน พวกเขาก็จะโค้งคำนับเรากลับมา ไม่ว่าเราจะโค้งคำนับใส่เขากี่ครั้งก็ตาม และสำหรับคนที่เป็นสายเก็บ Achievement ภายในเกมมันก็จะมีพวก location ลับที่ทางทีมงานได้แปะป้ายแบบนี้เอาไว้ ที่ถ้าเกิดเราไปทำการโค้งคำนับต่อหน้าหลุมของผู้ที่จากไป แต่ละหลุมหรือแต่ละศาลมันก็จะมีการตอบสนองที่แตกต่างกันออกไปด้วย ถึงระบบการโค้งคำนับมันอาจจะเป็นระบบที่ทางทีมงานใส่เข้ามาแต่ไม่ได้บอกเราว่ามันใช้ยังไง หรือจะควรนำมันไปใช้ที่ไหน แต่อย่างน้อยมันก็นับเป็นระบบที่เปรียบเสมือนกับซอฟต์พาวเวอร์ของทางฝั่งญี่ปุ่นเขานั่นแหละ ควบคุมลมฟ้าอากาศได้ดั่งใจนึก เพื่อนๆเคยเล่น Ghost of Tsushima แล้วมีความรู้สึกไม่ชอบบรรยากาศฝนตกหรือพายุเข้าไหม อยากได้สภาพอากาศที่มันสดใสแดดออกมากกว่านี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถึงสภาพอากาศภายในเกม Ghost of Tsushima มันอาจจะดูเป็นตัวแปรที่ผู้เล่นอย่างเราไม่สามารถควบคุมได้ แต่จริงๆทางทีมงานเขาก็ได้มีการใส่ระบบหนึ่งอย่างที่ทำให้พวกเราสามารถควบคุมสภาพอากาศภายในเกมนี้ ได้ตามต้องการเลยนะ อยากจะให้พายุเข้าฝนตกแดดออกเมฆครึ้มคือทำได้หมด ด้วยการใช้ระบบอย่างการเป่าฟลุตอีกหนึ่งระบบที่ภายในเกมก็ไม่ได้บอกเราหรอกนะว่าใส่มาเพื่ออะไรทว่าผู้เล่นอย่างเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศภายในเกมนี้ ได้ผ่านการเล่นเพลงที่เราเลือกซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 เพลง โดยการเป่าฟลุตของแต่ละเพลงมันก็จะหมายถึงสภาพอากาศแต่ละแบบ อยากได้สภาพอากาศแบบไหนก็ดูที่ชื่อเพลงแล้วก็เป่าเพลงนั้นเลย ต่อให้ในตอนนั้นจะพายุเข้าหรือฝนตก หากไม่ได้อยู่ภายใน quest หรือ cutscene ที่มันถูกกำหนดสภาพอากาศเอาไว้ จินก็สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศภายในเกมได้ตามต้องการเพียงแค่การเล่น 4 เพลงนี้ ลอบเร้นแบบไม่ลอบเร้น พวกเครื่องแต่งกายหรือชุดเกราะภายในเกม Ghost of Tsushima ก็นับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญไปอย่างมากต่อการเล่น คือมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ไอเทมที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อความสวยงาม เพราะเกราะแต่ละแบบมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เอื้ออำนวยให้ผู้เล่นใช้ในการต่อสู้มากขึ้น โดยหนึ่งในเกราะที่ผมรู้สึกว่ามันมีความโกงมาอย่างมาก ก็น่าจะเป็นเจ้าชุดเกราะมองโกที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโคตุนข่านนั่นแหละ เกราะที่ผู้เล่นจะได้รับมาจากการทำ quest เสริมในองก์ที่ 3 ของเกม ซึ่งความพิเศษของชุดเกราะนี้ถ้าเกิดมองดูแบบเผินๆมันก็จะเหมือนกับชุดเกราะหนักที่ดูเอาไว้ใช้สำหรับการบุกทะลวงสายแท้งใช่ไหมแต่ศักยภาพที่แท้จริงของชุดเกราะนี้ก็คือการที่มันเมื่อจินสวมไปแล้วมันจะทำให้จินกลมกลืนกับทหารชาวมองโกไปอย่างมากจนทำให้พวกเราสามารถเดินไปเดินมาภายในค่ายของพวกมันได้โดยที่พวกมันไม่รู้สึกตัว มันเนียนถึงขั้นที่สามารถเดินไปจ้วงคนนู้นทีจ้วงคนนี้ทีได้แบบไม่มีใครสงสัยถึงภายนอกมันจะดูเป็นชุดเกราะหนักแต่ชุดเกราะมองโกชุดนี้ มันก็ดันกลายเป็นไอเทมที่ทำให้จินของเราสามารถลอบเร้นเข้าไปภายในค่ายของศัตรู ได้แบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ คือจะเดินไปบวกกับบอสก็ยังไม่มีใครเอะใจ ซึ่งอันที่จริงเราควรจะเรียกว่าความสามารถของชุดเกราะนี้ มันทำให้ระยะการมองเห็นและการตื่นตัวของศัตรู มันหน่วงลงกว่าชุดเกราะอื่นๆไปอย่างมาก พอเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้กว่าที่พวกศัตรูจะรู้ตัวว่าเราอยู่ในค่ายของพวกมัน จึงมีการใช้ระยะเวลาที่นานกว่าชุดเกราะอื่นๆ กิมมิคเล็กๆในโลกที่สวยงาม นอกจากธีมแล้วจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของ Ghost of Tsushima ก็คือการที่มันเป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยโลกเปิด ที่มาพร้อมกับความอลังการจัดเต็มด้านความสวยงามกันแบบสุดๆ จนได้รับการยกย่องให้เป็นเกมแนว Open World ที่มีภาพสวยเป็นอันดับต้นๆของยุคนี้ และนอกจากพวกรายละเอียดเรื่องความสวยงามของสภาพแวดล้อมแล้วก็พื้นที่ต่างๆ มันก็ยังมีพวกกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะที่ทางทีมงานได้ใส่เข้ามาเพื่อเพิ่มความดูมีชีวิตชีวาให้กับตัวละครอย่างจินซาไค อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยู่เฉยๆนะจินก็จะมีการออกท่าออกทาง หรือไม่ก็อาจจะมีการตอบสนองกับสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่การมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างจินกับโลกของเกมที่ผมชอบมากที่สุด ก็น่าจะเป็นกิมมิคที่ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปในโพรงหญ้านะ จินเขาก็จะมีการแอบหงายมือลู่ลมตามหญ้าไปด้วย ซึ่งนับเป็นอะไรที่ดูถูกใจผมเลยนะ เพราะถ้าเกิดเจอหญ้าสูงขนาดนี้ผมเองก็น่าจะทำมือแบบนี้เหมือนกันน่ะ มันอดไม่ได้จริงๆต้องขอลู่ลมซะหน่อย การปลดล็อกกระบวนท่ากิจกรรมส่วนใหญ่ในช่วงต้นเกมที่หลายคนรวมถึงผมเองก็น่าจะทำกัน นั่นก็คือการไปไล่เด็ดหัวพวกหัวหน้ามองโกตามค่ายต่างๆ เพื่อรวบรวมแต้มที่ได้มานำไปปลดล็อกกระบวนท่าใหม่ๆ เพียงแค่มันจะมีอยู่หนึ่งวิธีนะที่สามารถทำให้เราปลดล็อกกระบวนท่าได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะปกติการฆ่าหัวหน้าค่ายหนึ่งครั้งมันก็จะได้มาเพียงแค่1แต้ม แต่ถ้าเกิดเราทำการลอบเร้นแอบเข้าไปสังเกตการหัวหน้าค่ายในระหว่างที่มันกำลังฝึกฝนอยู่ พวกเราก็จะได้รับแต้มในการปลดล็อกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งทำให้เมื่อเราสังหารหัวหน้าประจำค่ายได้เป็นที่เรียบร้อยก็เท่ากับว่าในตอนนั้น พวกเราก็จะได้รับแต้มในการปลดล็อกกระบวนท่ามาถึง2แต้ม จากที่เดิมทีหากไม่ได้ไปแอบสังเกตมันดูนะ ก็จะได้มาเพียงแค่1แต้มเท่านั้น ชุดเกราะต้องห้ามที่ดูคุ้นตาสำหรับ Ghost of Tsushima ในเวอร์ชันที่มันได้ถูกนำมาลง PC ก็จะเป็นในเวอร์ชัน Director Cut ที่ก็จะได้มีการเพิ่มระบบแล้วก็เนื้อหาในส่วนของเกาะอิคีเพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็เหมือนกับเกมหลักเลย เพราะบนเกาะนี้เองก็มี Easter egg ของเกมจาก PlayStation อยู่ด้วยเช่นกัน อย่างเหล่าบรรดาชุดเกราะที่ผู้เล่นสามารถปลดล็อกได้จากการไปทำตามเงื่อนไขของศาลเจ้าต้องห้าม ทั้ง 4 แห่งที่มันกระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะ โดยเกราะแต่ละชิ้นก็จะมีคอนเซปต์มาจากเกมของ PlayStation แต่ละเกม ไม่ว่าจะเป็น Bloodborne God of War Shadow of the Colossus และ Horizon Forbidden West ตามลำดับ ส่วนความลับอีกหนึ่งอย่างบนเกาะอิคีนั่นก็คือการที่มันเองก็ยังคงมี Easter egg ของเกม Sly Cooper และ Infamous ผลงานก่อนๆของทางทีมงานเหมือนกับในเกมหลักเช่นเดิม โดยในครั้งนี้ Easter egg ส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปแบบของภาพวาด อย่างของเกม Sly Cooper พวกเราก็สามารถพบเจอกับภาพวาดภายในถ้ำที่ประกอบไปด้วยภาพฮิปโป เต่า รวมถึงภาพวาดที่มันได้ถูกซ่อนเอาไว้ที่ก็เป็นการอ้างอิงไปถึงตัวละครสไลตัวเอกจากเกม Sly Cooper และผองเพื่อนของเขานั่นเอง Easter egg ของทางฝั่ง Infamous เองก็มาในรูปแบบของภาพวาดบนผนังเช่นกัน โดยนอกจากพวกโลโก้และสัญลักษณ์ต่างๆ Easter egg ที่มันดูชัดเจนมากที่สุดก็น่าจะเป็นภาพของชายหนุ่ม skinhead คนหนึ่งผู้ที่มาพร้อมกับอาวุธที่เป็นสายฟ้า ซึ่งก็ดันไปมีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวละครโคลตัวเอกของเกม Infamous ภาคแรกที่ก็มีพลังเกี่ยวข้องกับสายฟ้า สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เลย หากว่าผมพูดอะไรผิดไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะ จริงๆแล้วภายในเกม Ghost of Tsushima มันก็อาจจะยังคงมี Easter egg และความลับอะไรบางอย่าง ที่ถูกซ่อนเอาไว้โดยที่ทางทีมงานยังไม่ได้บอกพวกเราอีกมากมายเลยนะ แต่ผมขอ list มาเพียงแค่หัวข้อที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนน่าจะยังไม่รู้กัน รวมถึงระบบอะไรหลายอย่างเองผมก็เพิ่งมารู้นะว่ามันมีอยู่ในตอนที่กำลัง research ข้อมูลนี่แหละสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะ ส่วนสำหรับวันนี้ผม VERSE CODE ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน Ciao.